I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับ วันนี้ก็จะพามายกเครื่อง Scoopy i ออกจากตัวถังของรถนะครับ ว่าต้องถอดตัวไหนยังไงแบบไหนบ้างนะครับ วิธีการยกก็ ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ คนเคยถอดก็จะบอกไม่ยาก คนไม่เคยก็จะบอกว่า ยากนะครับ ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์สักครู่นะครับ ตัวหน้าตารถตัวนี้จะเป็นตัว ไฟเลี้ยวแฮนด์นะครับไฟเลี้ยว ที่อยู่ด้านบนนะครับมันจะมีตัวไฟเลี้ยวบังลมด้วยก็ ถอดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันเลยนะครับว่า จะมีวิธีการขั้นตอนการถอดยังไงบ้างนะครับ ขอหาที่ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้มือกล้องไม่อยู่นะ ก็ถ่ายคนเดียวจับคนเดียว เหมือนเดิม เพิ่ม มุมนี้น่าจะเห็นนะ อันดับแรกนะครับเราต้องได้เปิดเบาะนะครับเปิดเบาะ นะครับ เปิดเบาะออกนะครับ ก็จะเห็นน็อต ที่ตัว ฝา ตัวเฟรมนะครับชุดสีตรงนี้นะครับที่เราครอบหัวเครื่องไว้นะครับ ครอบหัวเครื่องไว้ ก็จะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับมีน็อตตรงนี้1ตัวนะครับ ตรงใกล้ๆบริเวณยูบ็อกนะครับเปิดเบาะมาก็จะเห็น1ตัว2ตัวอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวหนึ่งอยู่ล่างนี้3 4นะครับก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ1กับ2 3กับ4ก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันแค่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้เราทำการถอดได้เลยนะครับ ตัวนี้จะฟิตเครื่องใหม่นะครับฟิตชุดเสื้อลูกแท้ใหม่นะครับแล้วก็ถอดล้าง ภายในตัวเครื่องนะครับเลย4ตัวนะครับฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้มี3ตัวหนึ่งไม่มีมา ปึ๊บ แล้วก็บีบชุดสีทั้งสองฝั่งบีบตัวนี้นะเข้าพร้อมดันออกนะครับทั้งสองข้างเลย นี่ก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ <coughs> ถอดเพื่อจะถอดพวกปลั๊กอะไรต่างๆนะครับออกนะครับ ต่อไปก็ จะมาอยู่ในตัว U-box ตัว U-box ตรงนี้นะครับ ตัว U-box ตัว U-box ขึ้นอยู่กับที่เราจะถอดนะครับ ตัวนี้มันไม่มีพวกฝาครอบแบตอะไรมานะครับ เราก็จะไม่ได้ถอดอะไรเยอะนะครับ ตอนนี้ผมจะปลดตัวชุดสายไฟเลยนะครับ ชุดสายไฟของขั้วแบตนะครับขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ จะไม่ถอดขั้วแบตนะครับ ผมจะปลดสายไฟเลยนะครับ มันจะได้ง่าย แล้วแต่ คนสะดวกด้วยนะครับ ก็มี2ปลั๊ก ตรงนี้นะครับนี่ ง่ายผมขี้เกียจขันน็อตนะครับ แล้วแต่คนด้วย ขั้วแบตก็จะออกมาพร้อมกับชุดแบตนี้เลยนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการถอด U-box นะครับ ถอด U-box ออก นะครับนี่ เป็นน็อตเบอร์14ตัวนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ 4ตัว แต่ตอนนี้มี3นะครับ ก็ให้เราทำการถอดออกได้เลยนะครับ จะเป็นน็อตมีพร้อมแหวนนะครับน็อตตัว U-box นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันมีน็อตเดิมอยู่2ตัว นี่น็อตจะเป็นน็อตลักษณะหน้าตานี้ครับ เดิมๆของมัน จะเป็นน็อตมีแหวนมาในตัวด้วย คล้ายๆตัวน็อตล็อกแคมนะครับน็อตล็อกแคมพวก Scoopy พวกเวฟนี่แหละนะครับ พวก 110i นะครับนี่ จะคล้ายๆน็อตล็อกแคมก็ใช้ด้วยกันได้นะใช้ด้วยกันได้ ถ้าเราเบิกน็อต ล็อกแคมไม่ได้นะครับล็อกแคม ไม่ได้ก็ใช้น็อตตัวนี้ได้นะครับ ก็หากระปุกใส่น็อต นะครับ หากระปุกใส่น็อตจะได้ไม่หายนะครับ โอเค พอเราถอดตัวนี้แล้วเราก็ จะถอดน็อตตรงนี้นะครับ จะมีน็อต2ตัว นะครับ นี่ ตรงนี้แต่ตอนนี้มันไม่มีมานะครับน็อต2ตัวนี้นะครับ2ตัว นะครับ ที่ต้องถอดนะ ถึงจะยกออกได้ น็อต2ตัว พอเราถอดตรงนี้แล้วเราก็ง้างตรงนี้ออกได้เลยนะครับนี่ง้างออกนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย หรือจะถอดน็อตด้านข้างก็ได้ จะได้ไม่ต้องง้างเยอะนะครับ เราก็สามารถยก U-box แล้วก็สไลด์ มาด้านหน้านะครับ ยก U-box พร้อมกับดึงสไลด์มาด้านหน้า อุ้ย กล้องตกละ <coughs> เมื่อกี้กล้องตก พร้อมกับ ยก U-box ขึ้นนิดนึงแล้วก็สไลด์มาด้านหน้านะครับ U-box ก็จะออกมานะลักษณะแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็ออกแล้วเบาะ ออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว ต่อไป ก็ไล่ถอดทีละจุดนะครับ ตัวนี้แล้วแต่คนจะเลือกถอดด้วยนะครับไม่สามารถที่ว่าผม ต้องยึดตามผมนะครับว่าต้องถอดตรงนี้ก่อนนะ ถึงจะถูกตามขั้นตอนต้องถอดตรงนี้ก่อน นะครับไม่เกี่ยวนะครับเราสะดวกถอดตรงไหนก่อนที่ผมถอดไล่ถอดมาก็ถอดก่อนได้เลยนะครับ เราจะถอดยูบ็อก ออกก่อนก็ได้หรือว่าตรงไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับตัวนี้มันขึ้นอยู่ที่เราด้วย นะครับว่าเราจะถอดตรงไหนก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายไฟ ของหัวฉีดนะครับนี่ เขาจะทำมาแบบไหนก็ไม่ต้องไปสนใจนะจะพันเทปอะไรมาเพราะว่าเราก็จะถอดยกเครื่อง ปึ๊บอันนี้มีน้ำมันซึมด้วยถอดปลั๊ก ตัวนี้ปลั๊กหัวฉีด ถอดออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะถอดข้อหัวฉีดเลยก็ได้นะครับนี่ ตัวนี้ไม่มีปลั๊กล็อกมานะครับจะมีหรือเราจะถอดยกสายเลยก็ได้นะครับนี่ อันนี้จะมีน็อต2น็อตตัวนี้ล็อก1ตัวตรงนี้นะครับตรงนี้ ที่ล็อกสายไว้ตัวนี้จะติดกับตัว U-box นะครับ อันนี้จะล็อกสายไว้เป็นน็อตเบอร์10ก็ขันออกแล้วก็ตรงนี้นะครับตำแหน่ง บริเวณคอรีดก็1ตัวนะครับ แล้วก็ หัวฉีด เราจะถอดหัวฉีดออกเลยก็ได้หรือว่า จะถอดสายแค่สายออกก็ได้นะครับ แต่ ผมแนะนำนะครับเพราะว่าปั๊มติ๊กบางรุ่นมัน ตามสภาพการใช้งานมันจะมีน้ำมันไหลออกนะครับถ้าเราไม่ถอดสายบนแล้วก็ไม่ต้องถอดหัวฉีด ไม่ต้องถอดสายน้ำมันนะครับถอดหัวฉีดออกมาอย่างนี้เลย นี่ถอดหัวฉีดมาอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ล้างหัวฉีดด้วยนะครับถอดหัวฉีดออกมาเลย ก็ หนีบไว้ตรงไหนตรงหนึ่งก็ได้นะครับบริเวณตัวรถนะครับ ต่อไปก็ไล่ปลดสายไฟนะครับปลดสายไฟที่มันติดอยู่ กับ ตัวเครื่อง นะครับนี่พวกสายไฟอะไรต่างๆนะครับ ปึ๊บ ผมขอไล่ดูแป๊บหนึ่ง ปลดสายไฟที่มันติดอยู่กับตัวเครื่องกับตัว โครงรถนะครับ ก็จะมีตัวเบอร์10ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ เบอร์10อยู่ตรงนี้นะครับเป็นน็อตกาว น็อตสายกาวนะครับน็อตสายกาว ก็ไม่ต้องถอดชุดสีตรงข้างก็ได้นะครับใช้ ประแจปากแหวนปากตายนะครับขันออก ไม่ต้องใช้ถอดชุดสีเพื่อเอาตัวทีขันก็ได้นะครับถ้า ใช้ประแจขันที่แคบได้ก็ใช้ขันเลยนะครับมันจะได้ง่าย ปึ๊บถ้าน็อตเรากลัวลืมเราก็ขันไว้ที่เดิมก็ได้นะครับขันไว้ที่เดิม มันจะมี2เส้นนะครับนี่เพราะเราจะถอดเส้นตัวนี้ ตัวนี้ก็เอาไว้เหมือนเดิมก็ได้หรือว่าจะคาแค่น็อตไปก็ได้นะครับกันลืม แต่แนะนำมือใหม่ก็ถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับ ปึ๊บสายไฟตัวนี้ออกมาแล้ว เหลือก็สายไฟ ของมัดไฟนะครับ ของมัดไฟตรงนี้ ปึ๊บเราก็ถอดออกมาของมัดไฟตัวไหนถอดออกแล้วก็เรียงพาดไว้ที่ตัวเครื่องนะครับจะได้ไม่สับสน ได้ไม่สับสนนะ ปึ๊บ ต่อไปก็ถอดชุดของ Map Sensor นะครับปลั๊กสายไฟตัวนี้ ของ Map Sensor ของพวกเซนเซอร์เดินเบานะครับ ปึ๊บออกมาแล้ว ลืมถอดปลั๊กหัวเทียนด้วยนะครับปลั๊กหัวเทียน หรือจะถอดตัวไหนก่อนก็ได้นะครับที่เอ่ยมาตัวนี้นะครับ ปลั๊กหัวเทียนก็พาดไว้ที่เครื่อง O2 sensor ไม่ต้องถอดนะครับเพราะว่ามันติดอยู่กับตัวนั้นอยู่แล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น สายคันเร่ง ถอดสายคันเร่ง หรือจะถอดสายคันเร่งก่อนตั้งแต่เริ่มแรกก็ได้นะครับแล้วแต่เราไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเราสะดวกถอดตัวไหนก่อนก็ถอดได้เลยนะครับถอดได้เลย ตัวสายคันเร่งจะถอดยากหน่อยนะครับเพราะว่าน็อตมันค่อนข้างอยู่ด้านใน หาประแจปากตายนะครับขัน แต่ถ้าบางคนบอกว่าโอ้ย มันเข้าไม่ได้ครับสายตัวของตรงคันเร่งนะครับ อะไรมัน เคืองเราก็ถอดออกได้เลยนะครับถอดออกเลยนะครับ สายระบายแรงดันก็ถอดออกมา ปึ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจัดเรียงสายไฟก่อนให้เห็นชัดๆ ถ้าสมมติเราจะถอดตัวสายคันเร่ง มันอยู่ด้านในมันถอดยากเราก็ถอดคอลีดเลย นะครับนี่ ถอดคอลีดออกได้เลยนะครับถอดคอลีดออกได้เลย มันยากถอดคอลีดยกคอลีดออกมาได้เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ถอดคอลีดออกมาเพื่อที่จะได้หมุนหาตำแหน่งเนี่ยให้มันขันได้ง่ายนะครับนี่ น็อตตรงนี้นะครับมันจะถอดน็อตด้านใต้ตัวเดียวนะขันด้านบนไม่ได้นะครับ แล้วก็ขันออกมา เพราะว่าบางทีมันฝืดเนี่ยนะครับเพราะว่ามัน มีคราบดิน คราบโคลนที่มันเคย เกาะติดตามการใช้งานที่เราใช้งานมานะครับรถมันใช้งานมาเพราะรถออโต้เนี่ย ค่อนข้างที่จะสกปรกกว่ารุ่นอื่นหน่อยนะครับ นี่แล้วก็ปลดสาย ออกมาเลยนะครับสายแล้วก็ ร้อยพาดมาไว้ที่ตัว โครงนะครับตัวโครงของมันนะครับเสร็จแล้ว นี่แล้วก็เช็คดูนะครับเช็คดูตื้อติดขัดตรงไหนอะไรยังไงแบบไหนท่อไม่ต้องถอดนะครับท่อไม่ต้องถอด บางคนอาจจะคิดว่าถอดแค่นี้หมดแล้ว ถูกไหม หมดแล้วไม่มีอะไรติดกับตัวเครื่องแล้วนะครับบริเวณนี้นะครับ ก็จะยิงแท่นเครื่องแล้วก็ออกได้เลย ยังเหลือนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งตัว เหลือตรงไหนเดี๋ยวไปดูกัน ปึ๊บมาด้านหลังของตัวรถนะครับปึ๊บนี่ เหลือ สายเบรกนะครับ สายเบรกหลัง ส่วนมากคนจะชอบลืมปุ๊บพอจะมาถอดปุ๊บไอ้ติดอะไรวะ ติดอะไรวะ สายเบรกหลังนะครับก็ใช้ประแจแหวนปากตายเบอร์8ล็อกน็อตเบอร์8ตรงนี้ไว้ เพื่อที่จะขันตัวทีขันตัวทีไม่ได้ก็ใช้ เป็นแหวนข้าง อันนี้แนะนำนะครับพยายามทำความสะอาดตลอดนะครับ ใช้น้ำใส่สไลด์ใส่แฟบผงซักฟอกอะไรต่างๆก็ได้หรือว่ามี น้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลนะครับหรือว่า น้ำยาล้าง โซเนตนะครับก็ฉีดใส่บริเวณเกลียวตัวตั้งนะครับ ตอนนี้สายแล้วก็ดึงออกมาชักเข้าไป ด้านในปึ๊บ นี่ โอเคตัวชุดตั้งแล้วก็ร้อยไว้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวหายนะครับ เดี๋ยวหาย ปึ๊บทีนี้ก็จะมีเบอร์8ที่อยู่ด้านใต้ตรงนี้ที่มันล็อกสายเบรกไว้แล้วก็ขันออกเหมือนกัน ขันออกมาแล้วนะครับ ปึ๊บสายเบรกแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลย ปึ๊บนี่ต่อไปก็ นับเบอร์14ตรงนี้นะครับจะมีนับเบอร์14เนี่ยเบอร์14นะ แล้วก็จะมีฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ มีฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็นเบอร์17นะครับเราจะใช้บล็อกยิงตัวเมียนะครับตัวเมียเบอร์17บล็อกยิงก็ได้ขันแข็งแล้วก็ได้นี่เบอร์14เราล็อกไว้ แล้วก็จะเป็นตัวเมียตรงนี้ นี่เห็นไหม ตัวเมียเบอร์17นี่ ที่เราจะขัน บล็อกลมยิงก็ได้นะครับหรือว่าจะขันออกก็ได้ โอ้แน่นมากเลยตรงนี้ ขันออกมา ปุ๊บอุ้ยโดนกล้องอีกแล้ว ขัน ปึ๊บออกมาแล้วนะครับนี่ เห็นกันไหม ที่เหลือเราก็จะยกออกแล้วนะครับยก ตัว เครื่องออกแล้วนะครับ ต่อไปก็ ขันตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ขยับ หน่อยนะครับ เตรียมที่จะ เอาตัว โครงออกจากรถนะครับ ขันออกแล้วปุ๊บหลายคนนะครับทีนี้ เราไล่ชุดระบบไฟออกแล้ว ไล่น็อตนี้ออกแล้วท่อไม่ได้ถอดต่อไปเราจะถอดอะไรนะครับ ลืมแจ้งเลยนะครับ ตรงนี้ นี่น็อตโชคนะครับน็อตโชค น็อตโชคเบอร์12ตรงนี้ สักครู่เดี๋ยวขอขันแป๊บนึง กรองอากาศก็ไม่ได้ถอดนะครับ ยกออกมาพร้อมกันเลย โอเคออกมาแล้ว หมดแล้วนะครับทีนี้หมดแล้วหมดของจริงละ ก็ใช้ค้อนนะครับเคาะเบาๆ ตรงน็อตเบอร์17ที่เราขันออกเป็นน็อต แกนแท่นเครื่องนะครับ ก็ออกมาทีนี้ถ้ามีสองคนก็จะยกง่ายง่าย มีคนเดียวก็จะยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงแกนออกมา นี่แกนออกมาแล้วนะครับนี่ ก็ยก กันตกนะครับขึ้นนิดนึง ขึ้นเพื่อจะได้ชักแกนออกมานะครับ พอออกมาแล้วนะครับแล้วก็ยกเอาเลยครับยกออกตัวรถ เลื่อนออกด้านหน้า ปึ๊บ ออกมา แล้วก็จะเอาไปเก็บไว้ไหนก็แล้วแต่เรานะครับตัว โครง นี่เหลือแต่เครื่องแล้วนะครับนี่ เหลือแต่เครื่องนะครับนี่คือวิธีการยกออกก็มีเท่านี้นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับตอนนี้ผมจะผ่าเครื่อง นะครับ ผ่าเครื่องฟิตลูกแล้วก็เก็บรั่วใหม่นะครับนี่ ออกมาเสร็จแล้วนะครับหลายคนขอมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่คนขอมาก็ จะเป็นรุ่น อะไรวะ จะพูดอะไรเมื่อกี้ลืม รุ่นของ ฟีโน่กับ PCX นะครับก็คล้ายคลึงกันคล้ายคลึงกันนะครับไม่มีอะไรแตกต่างเดี๋ยวยกให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะยกให้ดูว่า ถอดอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับสำหรับคนเคยยกมันเขาก็จะรู้แล้วแต่ถ้าคนไม่เคยมันก็ นั่นแหละครับคนไม่เคยเขาก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่ผิดมีผิดมีถูกนะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะไปรื้อเครื่องตัวนี้กัน แล้วก็จะ ไปควานลูกใหม่แล้วก็มาประกอบติดเครื่องพร้อมกันตัวนี้มันก็คือควันขาวนะครับควันขาว ทำยังไม่นานเลยนะครับประมาณ7เดือน มา7เดือนแต่มันเป็นลูกของเทียมเนี่ยเห็นไหม คราบกับหมอน้ำมันแฉะแบบ เปียกนะครับอันนี้เนี่ยถ้าฟิตเครื่องใหม่ควรเหมือนเดิมนะครับ เราต้องได้ล้างท่อใหม่ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนี้มาสอนยก คลิปหน้าเดี๋ยวไปรื้อ ดูสาเหตุกัน น้ำมันเครื่องมันแห้งมารอบนึงนะครับโอเคไป let's go ขอบคุณครับ